สบายดีพี่น้องมาพบกับสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิได้หยังกินเนาะมากินข้าวสวยนำกันเด้อพี่น้องเด้อปิ้งปลาแกงหน่อไม้อ้อมขี้เหล็กเด้อพี่น้องกับผัก
สบายดี จะแซ่บบ่
ผัก มีกินเท่าที่มีเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้แกงขี้เหล็กปะแกงก็ออมออม
โดยแกงขี้เหล็ก
แกง
มามาพี่น้องมากินนำกันแซ่บแซ่บข้าวอยู่พี่เด้อ
อันนี้ก็ผักธรรมชาติ
ปลาแดก
มื้อหน้ากินข้าวกับจำปาแดงเนาะ
เขาบอกว่าเด้อเขาสิกินเด้อคิดไปกระสร้างที่เขากินกันซะ
แกงหน่อไม้อันนี้อ้อมขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อปิ้งปลาดุกพี่น้องซื้อเอามื้อนี้นะบ่ได้เฮ็ด
ตื่นสวย
อืมมักเล่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ทีมแล้วแกงมาใช่บ่
แซ่บไม่เชื่อป่ะ
ซื้อเบิ่งคมกระดาวนี่สิเข้ากันบ่ต้องเป็นแจ่วปลาแดก
แซ่บประกันผักกระดาษ
นะ น่าเฮ็ดแจ่วปลาแดกมั้งนะ
มันเป็นไงวะเนี่ย
อืมกินปิ้งปลาไหม
ไปลุกจ้ะ
ปลาดุกเนี่ยพี่น้องปลาดุก
อืมมีหดก้างในป่ายนะ
ยำไปรสหน้าก็สีเลื่อมๆนิดนึงเนาะ
หน้าสดกระดาษกระดาษธรรมชาติเลยเนี่ย
บ่ขมหรอบ่สดเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อจังได้ใจผักบงเด้อพี่น้องนี่เด้อ
อืม
น้ำแตกนะ
มันฟ้อง
น้ำแตกน้ำแตนหิวข้าวท่านางนางไปกองทุนวะไปยัง
อย่างน้ำมันแทบไหมเนาะ
ใช่ปะชิมปะเป็นท่าเลยก็จะพ่มแกง
มันห้อน
แกงไม่ไหม้
อือหือข้างหน้าจัง
ฉันอยากให้เขาปุ้นกินอีก ให้ข้าวปุ้นแห้งบ่
อืมนี่แหละ นี่ก่อน
อืม
ข้าวปุ้นน้ำมันก็น้ำขิงนะ
ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
แบบ ห้องแกงขิงแบบให้น้ำแกงขิงอะนะแล้วก็ให้ข้าวปุ้นแบบว่าข้าวปุ้นข้าวปุ้นลวกอะเนาะ
อืม
ของข้าวปุ้นอย่างก่อนข้าวปุ้นข้าวปุ้นแห้ง
ข้าวปุ้นน้ำ ปุ้นน้ำแจ่ว
อืมอืม
อืมนี่เนาะผักบัว
แซ่บไหม แกงขี้เหล็ก
คุยขี้เหล็กนี่เลยเนี่ย
ตามด้วยต้นผักบัว ต่อด้วยผักกระเดา คมเป็นยาใช่ไหมต้องกินหลายๆ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
เขือเนาะ
ปลาก็มันมัน
ไม่ปลาดุก
หูจะขมก็เอา
อืม คือบอกว่าผักบุ้งน้อยแล้วแซ่บเจ้ากินก็มีกับแซ่บผักอันนี้นะเดียว ไม่ว่าจะเป็นแก้วเป็นแซ่บว่าอืม
เข้ากันแหน่กันมา
แซ่บเบิด
หวานตัวขมบ่
อืม มันข้าวดาวปลอมมันก็ยังไง
ค่ะว่าเนาะ
อันบ่ขมอะนะ แต่มันแซ่บแค่ไหน
บ่ขม
บัว โอเคมันแซ่บ
ข้าวเหนียวอยู่พี่แล้วพี่น้อง จองมือเลยบุแล้วกินข้าวเหนียว
อืม ขี้เหล็กกุ้ยของผักบัวบัวคือขี้เหล็ก อืม อืมเลยครับเป็นวันละ
อืม
ไม่ใช่หนังบะเอกกันอ้อมขี้เหล็ก
เดี๋ยวบ่นาง
ก็บ่ว่างเลยวันนี้กินอย่างเดียววันนี้
หิวบ่ฮู้ว่าสิเว้าหยัง
มาเบิ่งจ้าจะมาเอาเลย
บ่มีหยังเว้านะพี่น้อง มันหิว
แต่ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับกินแซ่บเลยเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เพิ่นเด้อ
ขอบใจคนทุกเชียร์เขากำลัง
ขอบมกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม
ขอบใจคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคนที่เข้าติดตามให้เราพี่น้องเนาะ จะสู้ไปนำกันเฮา
แม่น
เริ่มหากันสิเริ่มเฮ็ดเฮียนเฮ็ดไปพี่น้องเฮียนฮู้ไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยอะไรบ่ถูกบ่ต้องก็ให้
ที่เป็นกำลังใจนะอืม
บอกเอาเด้อ สั่งสอนเอาคือลูกคือเต้าเด้อพี่น้องเด้อคือจะเป็นลูกเป็นหลานเจ้าผู้นึงแล้วก็แล้วเนาะ
อืม คนดาวเลยเด้อ ซะแบ่งกันเด้อ
คือว่าเป็นลูกเป็นหลานเจ้าผู้นึงแล้วสั่งสอนเอาเด้อพี่น้องเด้ออันใดบ่ถูกบ่ต้องเด้อมาว่ารับฟังได้รับฟังได้เสมอ บ่ขมอี ขมก็เจ้าเนาะ
ไปว่ามันดิบแล้วบ่ขมอ่ะ
บ่ทำดาบดิบขมนะ ถ้าดิบขมให้กินบ่ได้ เลือกเป็นน้ำค่อยวะเลือกเป็นเจ้าเป็นบ่
อืมบ่ขมกัน อ่ามันจะสู้กับพ่อไม่ลืม
เออเออก็จะมา
อืมปลาดุกเหรอ หัว
นี่ว่ามีบอกอะไร
อันใด
เดี๋ยว
โอ้มางามไหมไม่หลุดเนาะ
ดู มาเด้อมาเด้อกินกันนะ บ่แม่นขี้คุยได้
บ้านบ้านเหรอ
อืม
อืมปลาดุกว่านั่นแล้ว เอ้ยบ่กินเลย
อืม มันเยอะ
กินปลาสายตาดีแล้วพวกเจ้าเด้อกินมีสายตาก็ดีคือกัน
มื้อมีก็กินเต็มที่พี่น้องมื้อบ่มีก็นั่งเบื้องหน้ากันกับสาวหวัน
อด ก็บ่อดแต่ก็มีเขาก็มีกินอยู่ก็บ่ บ่เต็มที่อะนะ
เมื่อมีก็กินเมื่อบ่มีก็พากัน เลาะ
แกถ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนางรมนั่นอันบ่
มา
ตามด้วยแกงขี้เหล็ก
มื้อมีกินจนตาตี้มื้อใดบ่มีไปตี้ตาเบิ่งเขาไปตี้ตาเบิ่งกับเจ้ากิน
ติดตามก็แก เล่นง่ายได้น่ะ
มาเลยแอร์
ไม่พี่
มา อืมคนงามกายหลังกล้อง ชอบอย่างพลาน
โอ้ยบ่วง
อืม
ซื้ออย่างมากิน
น้ำหวาน
จะมาสิ
มาตั้งแต่บ้าน นี่พักนะเนี่ยไม่กินไม่จำไม่ได้กิน
แซ่บอยู่เลย
มันบ่เผ็ดแต่ก็แซ่บนะ
อ๋อแกงไว้บ่เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ดแต่ก็แซ่บ
บ่มาเผ็ดมันแพงช่วงนี้อ่ะ เอามา เอาแม่จะซ่องมัน
ไม่ฉันไม่ชอบเลยจ้า
นางซ่องเฟซ นางซ่อง จ้องมากินอยู่เด้อน้ำหวานเพิ่นหั่น
จ้า
แคนบ่จ้องมากินลัดตีมทาง
มาฝากนะ
หน้าเลื่อมบ่หน้าข่อยหน้าเจ้าบ่เลื่อมเด้อ
บ่เริ่มแต่มันดำ
ก็เลยบ่บ่ดำ
ไม่แล้วนะเจ้าขาวมันก็เริ่มเลยนะ
อืม
ก็อยู่หน้าดำ
เนาะหน้าจะสีดำ
อืมผักกับเครื่องอะพุ่นน่ะแห้งมากกินผักวิตามินดีขนาด
มันบ่ได้เสื่อง พี่น้อง ลังไม้กินเบิดได้นี่นะ ลังไม้แล้วปิดแล้วใส่กันยังไงเลย
อย่างก็ ฝากครับ บดให้เหลือแค่ครับ
สำหรับคลิปนี้สิลาพี่ลาน้องลงกันก่อนเท่านี้เด้อไว้เจอกันคลิปหน้าขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบอกขอบใจกับคนที่มากดไลค์กดติดตามให้เด้อเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องจะสู้ไปนำกันนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี
ชอบสบายดีครับใจ
อืม